Wish you luck
ขอให้ท่านทำภารกิจสำเร็จดังปรารถนา
in realizing your ambition. You have fought long
ท่านต่อสู้มาตลอด
and hard. I have no doubt
ข้าไม่ลังเลเลยสักนิดท่านจักต้องได้บัลลังก์ราชาแห่งเอลเดนมาครองอย่างแน่นอน
you will become Elden Lord. May you take the throne.
แล้วนางก็จากไปครับผม คือนางกลับมาที่นี่เพื่อจะเข้าร่างคืนนั่นแหละครับ เหมือนกับว่าวิญญาณกับร่างกายโดนแยกจากกันครับ พอกลับมาปั๊บก็น่าจะได้ร่างกายตามนั้นเลยครับ ก็ถ้าถามว่าเป็นลักษณะยังไงนะครับ ก็คงจะบอกว่าเหมือนกับเป็นมหาพรนะครับผมนะ การที่นางแยกตัวออกไปนะครับนะ มาเรียนาเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในเป็นร่างทรงของเหมือนกับมาริกานี่แหละครับ ไม่ใช่ว่ามาจากทวีปองคุลีนะครับนะ ไม่ใช่ โอ้เรากำลังเข้าใกล้ต้นพฤกษาทองครับ กอดฟรีราชาองค์แรก โอ้ไม่ได้พร้อมจะมาสู้ครับ กอดฟรีโดนเนรเทศไปแล้วนี่ แล้วการที่เขายังมีร่างวิญญาณอยู่ที่นี่มันแปลว่าอะไรอ่ะ ถ้าไม่ใช่ว่า จริงๆแล้วอ่ะการโดนเนรเทศอ่ะมันเป็นเพียงแค่กายหยาบ แต่เหมือนกับจิตวิญญาณหรือความเชื่อสามารถกลับมาอยู่เป็นส่วนหนึ่งกับศาสตร์ทองได้ใช่ไหม เขาจะมีคำพูดของชาวนอร์สหรือก็คือวัฒนธรรมชาวไวกิ้งที่เรียกกันว่า วอฮาร่าโทรนใช่ไหมคุณผู้ชมครับ ใช่ไหมมันคือวอฮาร่าโทรนอ่ะ วิญญาณวีรชนนะครับผมมาอยู่รวมกันนะครับผมแม้ว่าพวกเขาจะตายกันไปแล้วเขาก็จะมากินดื่มแล้วก็มาเที่ยว แล้วก็พูดคุยแลกเปลี่ยนหรือต่อสู้ด้วยกันไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ครับ คือผมไม่ได้อยากจะโยงเข้าไปเรื่องเกี่ยวกับไวกิ้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวอลคิลี่เอยเรื่องของโทรนอะไรพวกนี้เอยนะครับนะ แต่มันชวนให้คิดไงครับคุณผู้ชมนะ ก็ไม่ให้คิดได้ยังไงอะครับนะ มันเป็นคำอธิบายที่แบบว่ามันเห็นภาพที่สุดแล้วอะครับผมนะ ที่ผมจะพูดให้เข้าใจอะครับผมนะ แล้วเป็นร่างสีทองด้วยนะครับนะ เป็นลักษณะของร่างของวิญญาณผู้พิทักษ์ครับผม เรียบร้อยครับชนะละ แฝดแม่เฒ่าเสียชีวิตแล้วครับ ไม่ได้มีแค่2คนด้วยครับ มี 4-5 คนเลยครับ โอ้โห ตายเกลื่อนเลยครับ บรรดาแม่เฒ่าครับผม cutscene ครับ เจ้าผู้โมหมองไร้พร
Graceless tarnished.
มากีด
What is thy business with these thrones?
เจ้ามีความอันใดต่อหน้าบัลลังก์แห่งราชาหรือ
Ah,
เอ้ย
Godric the Golden.
กอดดิกองค์ชายสีทอง
The twin prodigies, Miquella and Malenia.
ฝาแฝดผู้ได้รับพรแห่งสวรรค์มิเคล่ามาเลเนีย
General Radahn.
แม่ทัพราดาน
Praetor Rykard.
ผู้พิทักษ์ไรคาร์ด
Lunar Princess Ranni.
เจ้าองค์หญิงจันทราแรนนี่ เหลือกันอยู่เท่านี้แหละครับ
Willful traitors,
ไอ้พวกทรยศขัดขืนทั้งหลาย
all.
Thy kind are all of a piece.
พวก เจ้าไม่ว่า หน้าไหนมันก็เหมือนกันหมด
Pillagers,
ไอ้พวกโจรที่ ถูก เพลิงแห่งความทะเยอทะยานแผดเผา
emboldened by the flame of ambition.
โอ้โหมันคือดาบ
Have it writ upon thy meager grave.
จงจารึกนามแห่ง morgott ราชาแห่งเอลเดน
Felled by King Morgott,
เหนือป้ายหลุมศพโง่เง่าของพวกเจ้าเสีย
last of all kings.
เฮ้ยนี่คือ morgott เหรอ เฮ้ยพีคไอ้พีคครับ โห คือที่ผ่านมาเขาคือ morgott มาตลอดครับ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะแบบมาทดสอบเราแล้วจริงๆแล้วล่ะเฮ้ยผิดคาดครับเฮ้ยเหนือความคาดหมายผมก็นึกว่าเขาตายไปแล้วไงเพราะเขามีร่างอวตารของเขาเองด้วย เฮ้ย แล้วมาเรน่าช่วยอะไรได้บ้างครับ โอ้ยืนฮิวได้เลยครับ แต่ผมยังรวบรวมรูนไม่ครบแต่ว่าผมได้มีสิทธิ์มาเจอกับ morgott ได้เหรอ เออมันก็ไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องอะเนาะ มาเดียน่าเราไม่ไหวแล้วครับเนี่ย ต้องแทงช่วย โอ้โหนางบินได้เหรอครับนั่นน่ะ กูล่างสองครับ ทำให้บัลลังก์แปดเปื้อนคำสาป เพื่อ จงถูกคำสาปครอบงำวิญญาณไปซะ โอ้โห เฮ้ยพีคมากคุณผู้ชมครับหักมุม มันเกินคาดของผมนะโอเคแหละผมอาจจะดูส่วนด่วนสรุปไปหน่อยแต่คุณผู้ชมจำได้ไหมครับไอ้ part นั้นน่ะ part ที่ ร่างทรงของมากิสนะครับผมแปลงร่างอ่ะผมถามหน่อยครับเราจัดการเขาแล้วร่างทรงเขาไปอย่างนั้นนะครับผมเขาหลับไปเลยอะครับผมน่ะใจคิดว่ายังไงครับถูกไหมล่ะก็ต้องใครเป็นใครใครเห็นก็ว่าตายอะครับผม โอ้โหเกินคาดเหมือนกันนะครับนะเฮ้ยแต่โอเคครับผม สรุปก็คือถ้าเกิดว่าฟังคำตามที่ morgott พูดแล้วกันนะครับนะข้อแรกเลยครับเรนนี่เนี่ยอันเนี้ยเป็นลูกของราดาการกับ เรนาร่าโอเคครับต่อมาเลยครับผมราดานอันนี้ก็ชัดเจนครับผมเป็นพี่ชายของเรนนี่นั่นแหละครับส่วนคู่หูฝาแฝดของ มาเลเนียแล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับอันนี้สองคนนี้เรายังไม่เจอแต่ที่แน่คือผมว่าก็น่าจะเป็น ลูกหลานที่ไม่ได้มาจากก็อดฟรีแน่ๆเหมือนกันครับผม แล้วก็คือก็อดริกใช่ไหม ก็คือเอาง่ายๆคือการที่มีบัลลังก์แบบนั้นขึ้นมาแล้ว ตัวของ morgott พูดนะครับผมเชิงกระแนะกระแหนเนี่ยก็น่าจะชัดเจนแล้วครับว่าจริงๆแล้วก็คงจะไม่พอใจใน ความเป็นก็อดริกหรอกครับผมก็คืออาจจะขยะแขยงอะไรครับผมเพียงแต่ถ้าเทียบกันแล้วนะครับนะอย่างน้อยก็คือยังเป็นลูกหลานสายตรงไงคุณผู้ชมครับซึ่งมันก็ไม่ได้ขัดกับอุดมการณ์อะไรของเขาด้วยซ้ำไปครับ ก็ลองนึกดูนะคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่า คนที่ต้องแบบว่ารับหน้าที่ยึดมั่นถือมั่นขนาดนี้ก็ไม่น่าแปลกใจเลยครับ แล้วพอสองคนใช้อาวุธประเภททำให้อีกฝ่ายติด bleeding ครับผม โอ้โหแล้วเลือดร่างโคลนของเราเยอะมากครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับ ร่างโคลนผมโหดมากครับคือโหดตามเจ้าของเลยครับเนี่ย รู้จะชนะแล้วครับเนี่ย
By the curse, such
ร่างโคลนผมโหดมากครับคุณผู้ชมครับร่างโคลนของใครครับเนี่ย
shall not be forgiven.
ร่างโคลนช่วยพ่อด้วย <laughs> เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามซะแล้ว คือร่างโคลนผมเฮ้ยเก่งมากเก่งมากเฮ้ยร่างโคลนผมโหดมากเลยครับมันโหดตามอาวุธที่เจ้าของถือเลยครับ เฮ้ย เอาล่ะ morgott มีอะไรจะสั่งเสียไหมรอบสอง ชนะแล้วครับ โอ้โห พลังชีวิตผมเหลืออยู่ขีดเดียวเองครับ โอ้โห summoner โหดมาก มหารูน morgott คุณพระช่วย ความทรงจำของราชาต้องสาป นี่น่าจะเป็นร่างจริงๆนะครับ คุยกันหน่อยครับ ผู้มัวหมองช่างโง่เขลานัก
Tarnished. Fool. The Erd Tree wards off
พฤกษาทอง ปฏิเสธทุกสรรพสิ่งแต่แรกอยู่แล้ว
all who approach. We are
พวกเราถูกทอดทิ้งมาแต่ไหนแต่ไร
forsaken.
<laughs>
None may claim the title of Elden Lord.
จากมีผู้ ใดขึ้นเป็น ราชาแห่งเอลเดียได้อีกล่ะ
I deed shall be
แม้แต่ตัวข้า เองก็ไม่คู่ควร
failure, just as I.
สิ้นใจแล้วครับ อันนี้คือไปแล้วจริงๆใช่ไหม ไปแล้วจริงๆนะ น้ำกีดกันปฏิเสธทุกสิ่ง ไม่มีใครเข้าไปยังพฤกษาทองได้ ก็คือว่าถึงผมจะเอาชนะ morgott คนนี้หรือก็คือมากีดได้นะครับนะ สุดแท้แล้วแต่ผมก็ไม่สามารถเข้าไปได้จนกว่าผมจะรวบรวมมหารูนทุกวงครบอยู่ดีครับคุณผู้ชมครับ มาแล้วครับมาเรียนา ไม่ได้พบกันนานเลยนะคะ
Old friend, allow me a moment
ข้าคุยกับท่านหน่อยค่ะ
to be able to enter the Erd Tree.
ท่านเข้าไปข้าง ในพฤกษาทองไม่ได้ใช่ไหม
No? Prevented by the mantle of barbs.
เปลือกหนามปฏิเสธท่านสินะ
The thorns are impenetrable.
หนามแหลมคมที่ไม่อาจข้ามผ่าน
A husk of the Erd Tree's being
เปลือกของ พฤกษาทองที่ปฏิเสธทุกสิ่งภายนอก
that spurns the only way to stand before the Elden Ring
หากท่าน จะตามหา วงแหวนเอลเดน
and become the Elden
ท่านต้องฝ่าหนามนั้นไปให้ได้
Purpose
ภารกิจของข้ามีเพื่อการนั้น
serves to aid. I'd like you to undertake
ดังนั้นโปรดร่วมเดินทางกับข้าอีกครั้งเถิด
a new journey with me to the flame of Rome,
ไปจนถึงเพลิงหายนะ เหนือ ไม่ไกลบนยอดเขาเหล่ายักษ์
far above the clouds,
ที่ปกคลุมด้วยหิมะ
upon the snowy mountain tops of the giants. Then
ทีนี้
I can set the Erd Tree aflame
ข้าก็จะแผดเผาพฤกษาทองให้มอดไหม้ได้เสียที
and guide you
และนำทางท่าน
down the path to becoming Elden Lord.
ไปสู่เส้นทางของราชาแห่งเอลเดน เหรียญศิลาโร สาเหตุที่ต้นไม้พฤกษาปฏิเสธทุกสิ่งเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าพฤกษาได้เห็นการกระทำของ ราชวงศ์นี้แล้วล่ะ คืออะไรครับ คือการเอาต้นไม้พฤกษาทองไปปลูกทั่วอาณาจักรเลยครับ ทีนี้เนี่ยประเด็นคือถ้าปลูกเฉยๆเนี่ยต้นไม้พฤกษาทองก็คงไม่ว่าเลยหรอกครับ แต่ดันเอาไปปลูกเพื่ออะไรครับ เพื่อใช้เป็นเครื่องหมาย ของศาสนา ซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่ต้นไม้พฤกษาทองต้องการด้วยเลย แล้วที่สำคัญครับ ใช้เพื่อเป็นการบังคับพวกอสูรหรือคนอื่นๆนะครับผมให้เห็นด้วยหรือมาเข้ารีตนับถือตามครับ โดยที่ไม่ได้สนใจเลยว่าคนเหล่านั้นเขาอยากหรือไม่อยาก และไม่พอครับการปลูกต้นไม้ไปในที่แห่งหนใด ก็เหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ที่ไม่สามารถลบเลือนออกไปจากแผนที่ตรงนั้นได้เลยว่า ต้นไม้หรือก็คือการแผ่อำนาจของเอลเดนไปถึงที่นั่นแล้วนั่นเองครับและสิ่งที่ต้นพฤกษาทองเจ็บปวดที่สุดรู้ไหมคืออะไรครับคือการที่เห็นบรรดาต้นไม้ที่เอาไปปลูกนะครับโดนอำนาจของเชื้อโรคโดนอำนาจของสิ่งต่างๆเข้าไปกลืนกินครับคุณผู้ชมครับเช่นพฤกษาทองบางแห่งครับผมโดนพิษของภูเขาไฟจนกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับผมบางที่ครับโดนพิษสีแดงเข้าไปจนกลายเป็นแบบต้นไม้ที่มันย่อยสลายแล้วก็คือซากที่เน่าสลายไปเลย สิ่งที่ ต้นไม้พูดไม่ได้แต่ต้นไม้อะทำให้ดูก็คือ ต้นไม้ไม่ขอรับให้พวกคุณเนี่ยมาเป็นผู้นำอีกต่อไปละเพราะสิ่งที่พวกคุณทำเนี่ยคุณก็ไม่ต่างอะไรกับการที่ใช้ต้นไม้เป็นเครื่องมือนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับแน่นอนต้นไม้พูดไม่ได้ แต่การที่คุณอ้างว่าต้นไม้พูดกับเราต้นไม้มอบพรให้เราเนี่ยคุณก็คิดไปเองหรือเปล่า ชัดเจนเนาะคุณผู้ชมครับมันเป็นเรื่องที่ สนุกดีนะแล้วก็ดูย้อนแย้งดีครับต้นไม้ให้ออกซิเจนกับมนุษยชาติแต่มนุษยชาติกลับตัดต้นไม้ออกไปเพื่อเอาไปทำผลประโยชน์ของตัวเองไม่ว่าจะเป็นเอาไปเผาเป็นถ่านสร้างบ้านไม้หรือทำสิ่งต่างๆนะครับนะหรือเอาไปขายอะไรก็แล้วแต่ครับผมหรือทำอุปกรณ์หรือแม้กระทั่งเอาไปทำอาวุธเพื่อประหัตประหารกันเอง นั่นใช่สิ่งที่ต้นพฤกษาทองต้องการไหมถ้าหากว่าต้นพฤกษาทองมองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกๆของตัวเอง นี่น่าจะเป็นเหตุผลจริงๆครับผมว่าทำไมต้นพฤกษาทองถึงปฏิเสธการเข้าถึงของ morgott แล้วก็บรรดาราชาองค์อื่นๆนั่นเองครับ ก็สำหรับเมลิน่าเนี่ยผมว่านางก็ไม่พอใจต้นพฤกษาทองเหมือนกันครับเพราะว่าเผลอๆนะครับด้วยความที่อย่างที่ผมพูดไปว่านางอ่ะเกิดที่นี่นะครับผมดังนั้นอ่ะพรของพฤกษาทองก็ไม่ต่างอะไรกับคำสาปครับคือร่างกายของนางนะครับไม่สามารถที่จะไปที่อื่นได้ก็คือไม่มีอิสระที่จะไปไหนครับผมก็เลยต้องอาศัยเหมือนกับเป็นต้องเกาะไปกับคนอื่นนั่นแหละครับผมก็คือเรานี่แหละ ดังนั้นแล้วอ่ะถ้าหากว่าทำลายต้นพฤกษาได้ร่างของนางก็จะเป็นอิสระเหมือนกันครับเหมือนกับว่า เมเลนาเนี่ยตายไปตั้งนานแล้วล่ะครับคุณผู้ชมครับเพียงแต่นางไปเกิดไม่ได้เพียงแต่นางไม่สามารถไปอยู่ที่อื่นได้เลยครับนางก็แค่วนเวียนอยู่แถวนี้จริงๆครับผม การจะเข้าใกล้ต้นพฤกษาทองก็ได้แค่ วาร์ปมาเฉยๆแต่สุดท้ายแล้วทำอะไรไม่ได้ครับจำเป็นต้องขอใครสักคนครับผมที่ถือขวานไปตัดต้นไม้นั้นแทนนางเองนางไม่ได้เห็นแก่ตัวครับนางเองก็ไม่พอใจในสภาพอย่างนี้นางก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อทำให้ตัวเองเนี่ย สามารถที่จะเดินต่อไปได้นั่นเองครับ แม้จะถือกำเนิดในฐานะเด็กต้องสาปไร้พร morgott ก็ยังมุ่งมั่นที่จะเป็นผู้พิทักษ์พฤกษาทองมิได้รักเพราะได้รับความรักเขาก็แค่รักเพียงเท่านั้น โอเคก็เป็นการสรุปแบบอุปมาอุปไมยในสิ่งที่ผมอธิบายไปครับคุณผู้ชมครับ เขาก็แค่ซื่อสัตย์กับหน้าที่ของตัวเองแล้วก็ซื่อสัตย์กับสิ่งที่เขาต้องการเท่านั้นครับท่านทวีองคุลีชูนิ้วขึ้นครับผม
Well,
กลับมาจนได้นะ
you know what this means.
เจ้าคงรู้ใช่ไหมว่าพฤกษาทองปฏิเสธ
The Erd Tree has
เจ้า ท่านองคุลีหยุดนิ่งไปแล้ว
Shaken
ท่านตระหนักกับเหตุไม่คาดฝันนี้และกำลังสื่อสารกับพระมหาประสงค์อยู่
by this turn of events, they were busy consulting the Greater Will.
เห็นไหมครับ ผมก็เพิ่งพูดไปว่า นั่นแหละ
When they are finished,
เมื่อท่านสื่อสารจบท่านจะ
the fingers will again offer their guidance.
มอบองค์การให้เจ้าและ ชี้นำเจ้าไปอีกครั้งหนึ่ง อย่าลืมองค์การของท่านองคุลีล่ะ
Words of the fingers guide.
กลายเป็นว่าทุกอย่างผิดแผนไปหมดแล้วครับ เพราะว่าฝั่งเนี้ยเห็นไหมผมก็บอกไปแล้วครับผมว่าสุดท้ายแล้วครับองคุลีนะครับผมเขาไม่ได้เป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับพฤกษาทองเลยครับผมเขาเหมือนกับว่าใช้ตัวเองครับผมอ้างว่าตัวเองสามารถสื่อสารกับพฤกษาทองได้เป็นเพียงเครื่องชี้นำอย่างเดียวทำให้ทุกคนนะครับ ยอมเชื่อฟังเขาเท่านั้นเองครับ ซึ่งถ้าเกิดว่า เขาไม่สามารถสื่อสารได้เนี่ยหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยครับแน่นอนว่าสุดท้ายเขาก็หมดความน่าเชื่อถือว่ากันตามตรงครับ นี่แหละครับ ประตูทางทิศตะวันออกเอามาหารูน เรียบร้อยแล้วครับ